สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับ วันนี้มาให้ความรักแม่สำรวยนะครับ นี่ครับท้องนะครับ ออกลูกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี้ ท้องอีกนะครับ วันนี้ให้ อาหารอิ่มแล้วนะครับ อาหารที่ให้ก็จะมีหญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็จะเป็นฟางนะครับ ฟางแห้งนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็น หญ้าสดบ้าง แล้วก็ฟางบ้างนะครับ แล้วก็ มีข้าวโพดบดนะครับ ให้ เขาเชื่องมากนะครับ ทำแบบนี้ได้ แบบนี้ได้นะครับ ทำแบบนี้ได้นะครับ ทำแบบนี้ได้นะครับ เราจะพูดก่อน เราจะพูดก่อนนะ นี่ครับ เชื่องมากเลยนะควายไทยนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายก็จะมาให้ความรักแบบนี้นะครับ ให้ความรักทุกวันเสาร์ วันอาทิตย์นะครับ น่ารักมากอิ่ม ตอนนี้เขาง่วงนอน เขาง่วงนอนนะครับ น่ารัก ครับ